อัลฟาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า เมื่อวานอัลฟายังเล่นเปียโนไม่ได้ แล้วทำไมวันนี้อ่ะถึงเล่นได้เลยทั้งๆที่ตัวโน้ตมันยากอ่ะ
เพราะว่าอยู่ดีอันฟ้าเก็บไว้ในใจแล้วอยู่ดีวันใหม่ฟ้าก็ลุกมันซ้อมเปียโนแต่พอฝึกหลายวันปุ๊บอันฟ้าก็ไม่รู้แล้วฝึกหลายรอบอันฟ้าก็ไม่รู้แต่พอนอกจากวันต่อไปฟ้า เล่นแต่ก็เล่นไม่ได้ แต่อันฟ้าก็อธิษฐานกับเจ้า แต่ฟ้า อธิษฐานไปแล้วเมื่อคืนนี้อัลฟาปรากฏว่าพระเจ้าอ่ะช่วยให้อัลฟาเล่นเปียโนถูกได้
ช่วยยังไงอะลูก
ช่วยอยู่ดีเองพระเจ้าบอกแต่อัลฟาไม่รู้เลยนะในทีนี้พอวันใหม่มันเก็บไว้ในใจอยู่แล้วนะในทีนี้พวกพระเจ้าไปอยู่บนสวรรค์ในทีละ มันโผล่ขึ้นมาเหมือนถึงว่าพอมันนึกขึ้นมาในใจแล้วมันก็เล่นตามที่ในใจแล้วอยู่ดีมันก็เล่นได้อ่ะตามในใจอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวฟังดูสิถูกไหม
อืม
มันถูกจริงๆอ่ะที่พระเจ้าบอก